ตัวสวยๆจะไปโรงเรียนนะคะนี่ กำลังจะเดินทางนะคะ หิวอยู่ค่ะนี่ กำลังกินนะคะนี่ หิวแห้งหิวแห้ง มาลูกมามาไปกินกล้วยที่บ้านน้องดาวมาลูก สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แม่โมจะไปเรียนพิเศษที่บ้านน้องดาวนะคะ สวยบ่ค่ะแม่ เอฟ ซี ตกลมเลยโมตุ้ตกลมได้ลูก
นี่มาทั้งพี่มึงเลย
ใส่ตุ้มหูด้วยนะคะโอ้ไม่ได้ใส่ตุ้มหูค่ะนี่ ใส่โบสวยๆเลยค่ะนี่ ไปลูก มามา น้องมิ่งไปถ่ายอยู่โรงเรียนเหรอวะ ไปเดินกำลังจะเดินทางไปโรงเรียนนะคะนี่ เดินอุ้ยอ้ายมากขึ้นแล้วนะคะนี่ พออยากยางเลยค่ะนี่ แล้วลูก ท้องก็กลมนะคะนี่ กินหญ้าเยอะนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ไปเรียนพิเศษ ค่ะไปเรียนพิเศษนะคะวันนี้ที่บ้านน้องดาวนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าน้อยสวัสดีจ้า เมื่อวานไม่ได้แม่เขียวไม่ได้อยู่นะคะก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูนะคะเมื่อวาน เมื่อวานแม่เขียวไปวานเข่าค่ะสวัสดีค่ะ พ่อคุณแม่โมเมค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ สวัสดีทุกๆทท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณประกาย ตอนนี้แม่โมเมกำลังจะเดินทางไปเรียนพิเศษนะคะ ไปลูก ดูค่ะวันนี้แต่งตัวสวยเหมือนเดิมนะคะนี่ สาวใหญ่ค่ะ <laughs> มาลูกมา สวัสดีจ้าแม่ เอฟ ซี ก่อนเร็ว สวัสดีจ้า หนูแต่งตัวจะไปเรียนพิเศษนะคะวันนี้ เมื่อไม่ได้ไปเรียนอุ้ยเหยียบนี่ <coughs> ไปคอยยางมู่ก็ต้องเฝ้าลูก ว่าเมโมท้องเก๋ก็ ค่อยๆให้เดินไปเรื่อยๆนะคะ ยังยายขาวไปได้หอยอีหยัง มาเด้อมาเด้อปีใหม่ ไปโรงเรียนกับแม่โมเด้อ วันนี้มื้อนี้ แม่โมไปโรงเรียนก่อนน้องปีใหม่ค่ะมื้อนี้ มามาลูก โมโม
นะเดี๋ยวรถเข้ามา เดี๋ยวเอง
ใกล้จะมีสมาชิกค่ะใกล้จะมีสมาชิกเพิ่มแล้วนะคะ <laughs> นี่คุณประกาย ลูกพี่ดาน้องพี่ดาวลูกพ่อดอยนะคะนี่ ไปลูก เดินอุ้ยอ้ายมากขึ้นแล้วนะคะนี่ดูนมเขาก็โตขึ้นทุกวันทุกวันค่ะ แต่เราจ้องสังเกตนะคะถ้ามีน้ำนมไหล ต้องเฝ้าระวังเลยค่ะนี่ ดูบ้านท้ายแม่โมเมก็หย่อนคอยมากขึ้นแล้วนะคะ ช่องคลอดก็เป็นบวมๆค่ะ ต้องสังเกตไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราก็ให้อาหารเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าต้อง จำกัดอาหารเพราะว่าแม่โมเมอ้วนเกินไปค่ะ ไม่ต้องรีบจ้าค่ะไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆกิน เอฟ ซี จะลุ้นค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณคุณป้าน้อยด้วยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้โดยตลอดค่ะ มองซ้ายมองขวามองหาเพื่อนๆนะคะนี่ ปล่อยให้เดินตามพ่อควานอย่างสบายนะคะนี่เราไม่ได้จับอะไรนะคะ ปล่อยให้ยองย่างตามพ่อควานเลยค่ะ เดินอย่างเป็นธรรมชาตินะคะนี่ ไปลูก ค่อยๆย่างไปเด้อ หนูใส่โบสองข้างเลยค่ะสวย <laughs> ก็อย่างสีขัดขัดเนาะพญมุน แม่โมมี ไป รับน้องมิ่งค่ะจะไปทางบ้านน้องมิ่งนะคะนี่ จะไปรับน้องมิ่งไปโรงเรียนด้วยจะไปบ่น้อน้องมิ่งค่ะนี่ ดูดูดูท่าทางเดินนะคะนี่ เหมือนไม่อยากเดินเลยค่ะแม่โมเมสวยค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่อยๆค่อยๆมุ่ง ย่างลงค่อย ดูเขาค่อยๆย่องลงนะคะนี่ เพิ่นยางเพิ่นก็อยากเหยียบจีตมเลยค่ะ <laughs> ก้าวขาใหญ่นะ ก้าวข้ามน้ำนะคะนี่ สะอาดแท้เมโม่เพิ่นไปอยากเหยียบน้ำขี้ตมค่ะนี่ แม่โมเม รีบไป แม่เลิฟกำลังไลฟ์อยู่โอ้ค่ะ แม่โมเมมาสายนะคะวันนี้ ดูค่ะ โอ้ยโอ้ยเก้าเก้าคำน้ำไม่อยากเหยียบน้ำค่ะ นางมิ่งไปละบ่ นางมิ่งกับแม่หางดีก็ยังไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะนี่ ใส่น้อนางมิ่งไปละบ่ สวัสดีจ้าสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณลวงทิพย์สวัสดีจ้า แม่โมกำลังจะ <laughs> ไปเรียนนะคะนี่ ลูกสาวนี่นี่เลย นางมิ่งไปละยัง มาเด้อมาเด้อไปโรงเรียนเด้อ ไปนะแม่โมบอครับ ไปมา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  ไปบอไปบอใส่ ตัวกลมมากเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะ เฮ้ย ดูสองแม่ทักทายกันแล้วค่ะนี่ เมโมไปใส่นอหมู่บ้านแม่หางดีกับสิวาติเนาะ วันนี้แม่โมเมสวยค่ะขอบคุณนะคะ มารับน้องมิ่งด้วยค่ะนี่อ้าวเล่นหาเมโมเร็ว ไปบ่ไปบ่ ไปบ่ไปบ่ถามเมโมมี่ เป็นจังไดครับน้องมิ่งโอ้ยปวนเลยนอนเล่นฝุ่น อุ้ยอุ้ย ว่าท่านหูเลยค่ะนี่จักสิออกมือใดดอกแม่โม
เหนียวแตกแล้วผมถ้าผมเป็นเหนียวแตกแล้ววันนี้เอา
จ้า <laughs> อ้าวไปกินนั่นเงี้ยวเมียวโมแม่อีกอยู่ละโอ้ยน้องมิ่งนี่
มิ่งไปเฝ้าน้องเลยครับหน้าก้อนเลยหน้าก้อน บอกเป่าเลย
ดูกัน
ตกมาเลยว่าสัน
<laughs> หมอเขียวสิตกใส่หัวได้น้องมิ่งเอ้า <laughs> ดมตูดแม่โมเมแล้วนี่ เสียมาโรงเรียนกับแม่โมเมใหม่ยังบ่ทันหูเลยค่ะเสียสิไปบ่น้อเสียนี่เนาะ ไปบ่ไปนะแม่โมบ่ไป
ไปไป
แม่โมไปเรียนไหม แม่โม ไปไหนเมื่อวานไม่ถึงไม่ได้เห็นไร แม่โมเมไปวะแม่เขียวไปวานเข่าค่ะหมู่บ้านอุ้ยบ่ไปค่ะนี่ ฮะ
ไปเรื่องสูง
อุ้ยเอาปล่อยไปนี่ก่อนจ้ะ ปล่อยไปนี่ก่อนอย่าเอามอไซค์ไปยังพลิกไปเอาเขาเดียว
โอ้ยภาษาลืมสู
ปล่อยให้เล่นน้ำนองมิ่งก่อนโอ้ยปอกวนลืมสู่ค่ะนี่
เอาไปในความคุณ
แม่กดไลค์ให้มิ่งเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ลามที่ไหนบ่มีสู่
ในความที่สูง
เตียว
เอาใจในความว่าโอ้ยลืมโซ่ครับว่ากวน
บ่ควรลืมสู่ค่ะฝ้าวแห้ง
โอ้ยแม่กวน
แม่ควานแม่ควานค่ะ แม่โมน้องมิ่งไปหาแม่โมเร็ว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  ลืมสู่ค่ะเนี่ยเอาไปคอกน้องมิ่งก่อนกัน แม่นมันเขียนคิวเลยลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม
ลืมสู่ลืมสู่เพราะกวนแม่เขียวไปหว่านข้าวนะคะเมื่อวานเลยบ่ได้ไล่ค่ะก็ขอโทษด้วยนะคะ ว่านเข่าสายค่ะก็เลยบ่มากค่ะ กว่าจะเดินทางมาถึงก็สามสิบกว่ากิโลนะคะก็เลย หยุดเลยหยุดงานเลยนะคะเมื่อวาน นะพี่ลูกน้องมิ่งน้องมิ่ง น้องมิ่งเขาบ่ห่วงเมโม่เลยเขาลืมเมโม่แล้ว โอ้ไปเข้าเต้าแล้วไปเข้าเต้าแล้วน้องมิ่ง
นั่นดีมากเลยใช่จำไปด้วย
โอ้น้องมิ่งเข้าเต้าแล้วค่ะเห็นแม่โมเมมาเล่นด้วยเข้าเต้าแล้วนะคะนี่ พอควันลืมสู่ค่ะนี่ แม่เสียคิดถึงแม่โมค่ะคิดถึงแต่แต่บ่เล่นน้ำเลยค่ะนี่ เขาเต้าแล้วค่ะสงสัยจะง่วงนะบ่น้องมิ่ง โอ้ใช่เลิฟใช่เลิฟมากก่อนแหละค่ะนี่ ใช่เลิฟมาโรงเรียนก่อนแม่โมเมเลย น้องเมียงโอ้ยกินนมแล้วเนาะบัดนี้ แม่โมเมมาหาก็กินนมเฉยเลยค่ะนี่ มาลูกมาพี่มาพี่ ผมกินให้อิ่มก่อนไปกินกล้วยเร็วแม่โมเม เดี๋ยวค่ะคุณเลืองทิพย์พอควันลืมสู่ค่ะ กับเปียวสู่อยู่บ้านอยู่ค่ะนี่ พอควรลืมสู่เลยมาผูกไว้ก็เลยมาผูกไว้ที่คอกแม่หางดีนะคะนี่ นี่ค่ะตอนนี้ผูกอยู่ที่คอกแม่หางดีอยู่ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ พอควานไปเอาโซ่อยู่ค่ะนี่ มาถึงโรงเรียนแล้วลืมสู่ว่าสัน มาลูกมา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  มาเร็ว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  โอ้แม่แม่หางดีเหยียบเสียกไว้เลยแม่ สงสัยจะบ่ให้มาบ่ มาลูกมามา มิ่งมิ่งมาพี่มาพี่ น้องมิ่ง หาแม่โม่แล้วลูก โอ้ไม่สนใจเลยนะคะช่วง ช่วงนี้น้องมิ่งเขาบ่ใส่สนใจแม่โมเม่เลยค่ะผุนไปป่วนเลยค่ะนี่ สงสัยสิลืมแม่โม่แล้วบ่นี่ มาลูกมามามา ไม่ไม่ยอมเลยนะคะนี่น้องมิ่งไม่ฟังเลยนะคะ ป่วนอย่างเดียวค่ะนี่ แม่ควานคือใคร คะแม่เขียวโอ้แม่ควานคนนั้นคือคือน้องไส้พอคุณค่ะแต่แกเป็นสองซิมเหมือนน้องเปเล่นะคะ <laughs> ก็เลยเอิ่นว่าบิดเมียควรเลยค่ะนี่
พ่อควานครับเรียกพ่อควานไม่ถูกต้อง
ก็เรียกสวัสดีค่ะคุณมุกกี้ น้องไส้พอคุณค่ะเพิ่นมาเฝ้าทา จ้าแล้วเป็นสองซิมเหมือนน้องเปเล่ค่ะ หล่อนคนรักสวยรักงามค่ะ มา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 หาเมโมมาพี่มาพี่มาพี่ มามามา มิ่งบอกไม่เข้าคอกแล้วเดี๋ยวตาพริก เอาไว้อีกคนนะ เพราะมันอยากกินน้ำแต่ละเพราะพริกดูดจอดจอดอยู่
บ่กินดอกจ้า
เป
จัดเล่นซื้อให้
มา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 หาเมโมเร็วเร็วเร็ว มากินกล้วยกินกล้วยเร็วเร็วเร็ว มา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 ลูกมา โอ้ไว้ฟังเลยค่ะนี่ น้องมิ่งมาไปหาเมโมลูกมาโอ้ มามากินนมกินนมกินนม น้ำเม็ดน้ำเม็ดน้ำเม็ด บ่ฟังเลยค่ะนี่ เดี๋ยวรอรอพอควันกลับมาอีกคนค่ะนี่ ปวนแหละค่ะน้องมิ่ง มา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  สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุกิตรา มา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  มามาไปหาเมโมมาลูกมา มาเร็ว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  เขาคอกนะเมโมเร็วลูกเร็ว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  เมโมรออยู่ข้างในเร็ว ไปเขาไปหาเมโมคุณเมโมเมโม คุณคุณเมโมคุณเมโม โอ้ แม่เขียวล่มแม่เขียวล่ม ล่มลุดน้องมิ่ง ถอยต่ำพ้นน้องมิ่งค่ะนี่ โอ้แม่เขียวล้มนะคะขอโทษด้วยค่ะมากล้องสะดุดไปหน่อยสวัสดีค่ะคุณแม่ทองสุข มิ่งไปเรียนสายค่ะน้องมิ่งไปเรียนสายค่ะนี่ ถอยไปเลยไปต่ำพ้นมองน้องมิ่งนี่ค่ะนี่ แม่เขียวก็เลยล้มเลยค่ะนี่ แม่โม มาตามแล้วค่ะตามเดียวจะบ่ไปเลยค่ะนี่ บ่สนใจเลย เขาบ่สนใจเมโม่เลยแหม่ ตุนกำลังสิเข้าไปหาแล้วค่ะนี่ อืมนู่นนู่นไปแล้วไปแล้วไปโรงเรียนกับเมโม่บ่ครับ เข้าหาเลยนะคะนี่ <laughs> มาฝึกวิชากับพี่ดาวคลอด มาก็จะเหมือน เสียมิ่งมงคลเลยครับนะสวัสดีค่ะคุณช้าง
เอง
สวัสดีจ้า
อยากได้ดอกไม้ว่าแม่นตัวแม่ อยากได้ดอกไม้
วนอยากได้ดอกไม้นี่ค่ะ ว่า เมียควานนะคะนี่เมียควานเมียโมมี่ค่ะนี่ ลามิ่งบ้านไกลไปเลียนสายค่ะนี่
มากไม่ได้ดอกไม้
เมโมเหยียบเสียกไว้ ควรแล้วค่ะเอาเมโมมาลูก ตามดอกไม้สวยๆนะคะนี่
อยากได้ดอกไม้หนูว่าแม่นตัวแม่ตัวผู้หญิงก็ต้อง
น้องมิ่งก็จะไปโรงเรียนแล้วนะครับไปพร้อมเมโมเม่เลยลูกไป
เฮ้ยเฮ้ย ได้ดอกไม้
ล่อล่อไปก่อนพ่อยังพริกพ่อยังหมุนล่อไปให้ล่อไม่หางดีเพิ่นสิมัดคอ ไปเรียนพร้อมกันเลยเฮา
มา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  พี่มาพี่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 
ตาพริกจะเอาไปพร้อมเลยค่ะนี่
อ่า
ไปไปพร้อมพ่อยังพริกเดี๋ยวเดี๋ยวละมัดคออยู่
จับไปจับไปจับไปกล้วยเลิกกล้วยเลิก
ไปเรียนสายอีกแล้วบ้านไก่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าต้อย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณวัฒนา เสียบ้านอีกแล้วเสียค่ะ เสียป้วนอีกแล้วค่ะนี่ โอ้ยย้อนหนีจากน้อง เดี๋ยวล่อล่อน้องมิ่งก่อน
อย่ามัวมาอย่ามัว
เอาเมโมเมโมมากินกล้วยน้ำพออ้วนเร็ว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 
ว่าครับเด้อ
จ้าว่างเลย
ตัวอ้วนไม่กล้าป้อนครับ ว่าแม่โมมี
นี่ค่ะรอน้องมิ่งนะคะนี่ กินกล้วยก่อนค่ะ เดี๋ยวก็จะไปโรงเรียนต่อนะคะ
อิ่ม
อิ่มหรือบ่
ยิ้ม โอ้ยกินหลายแล้วยิ้มสั่งยิ้มก็เป็นบัดนี้
เสียบ้านไกลกว่าจะมาโรงเรียนได้ค่ะ เสียบ้านไกลกัน
เจ๊
บอกกล้วยกล้วยมันนี่มันสมไม่ได้ดอก
ผู้ใดก็ยิ้ม
กล้วยมันนี่อ่อน
ตรงเลย
เด็กชายสายเสมอค่ะรถพ่วงสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกๆท่านเลยนะคะ
ผูกข้อมัน
ไปทางไหนน้องมิ่งสิไปทางไหน ฮะ น้องมิ่งสิไปทางไหน โอ้น้องมิ่งสิไปคนละทางค่ะ เดี๋ยวแม่โมมีไปก่อนเลยนะคะ น้องมิ่ง น้องมิ่งเดินเดินอ้อมนะคะแม่โมมี่เดินอ้อมบ่ไรค่ะ เพราะว่าเดินไกลนะคะ ไปแล้วค่ะ แม่โมมีจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ นี่ ใกล้จะถึงบ้านน้องดาวแล้วค่ะ ใน เอฟ ซี ท่านใดจะสั่งกล้วยให้แม่โมมีกินก็ ทักมาที่ไลฟ์สดได้นะคะ โอ้พี่ดาวพี่เดือนนะคะ แม่โมมี ติดโบค่ะแม่โมมีติดโบสวยๆเลยนะคะ มาถึงน้องมิ่งก็อยากได้นะคะนี่ ดึงโบแม่โมไม่ออกเลยค่ะนี่ มาแล้วมาโรงเรียนแล้วนะคะ โอ้ยใช่เลิฟคือมาแต่เช้าก่อนหมูเนาะมื้อนี้ แม่เลิฟมาแต่เช้าเลยค่ะนี่
กดอันอันมองอัน สาธารณะแล้วไปเขาเลื่อนอีกทีนึงแล้วมันก็มาถึงอีกจังซี่แหม
โอ้ตอนนี้มาทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเชือกแล้วนะคะนี่ มาหอดโรงเรียนแล้วค่ะ เด็กชายมิงเดินอ้อมกัน เดินวนนะคะเด็กชายมิง โอ้แม่โมมี เดี๋ยวป้าอีทสั่งผลไม้ให้นะคะค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณป้าอีทสวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เอาไปนั่นก็ได้นั่นโอ้น้องมิ่งอยู่นั่นเนาะลืม ไว้น้ำไปมุมนี่ก็ได้นี่ แม่โม่สิยืนมองไดนอนอตอนนี้มาทั้งหมดเจ็ดเชือกนะคะเด็กชายมิงกำลังสิมาค่ะนี่ เด็กชายมิงกำลังจะเดินทางมานะคะ แม่โมมีขวัญใจเด็กเดอะแก๊งค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ สีจันมองสีจันนะตี
เออผูกไว้อะไรใกล้ๆกันก็นี่ หนูว่ามีลาทุนในลาตาแดดที่นี่แน่ ตาเชื่อไม่โต
ขาเชือนให้ตู่
เออนี่จะไม่ซี่ไอ้แน่
เดี๋ยวให้เมโม่ฟิงแดดก่อนค่ะนี่สวัสดีค่ะคุณแสงทิพย์สวัสดีนะคะ กล้วยเราก็มีนะคะผลไม้ก็มีด้วยเนาะแม่แม่ ผลไม้ร่วมก็มีค่ะ กล้วยสวยๆก็มีนะคะ ถ้าแม่แม่ท่านใดจะสั่งให้เด็กๆก็ ทักมาได้นะคะ พอควันก็ลืมสู่ก็ไปก็มาเมียโมเม่ก็เลยบหอดโรงเรียนค่ะ <laughs> มาสิหอดเครื่องทางเลยลืมสู่ว่าจัน นี่ค่ะกล้วยเราสวยๆนะคะนี่ กล้วยหวีละห้าสิบคะแนนค่ะนี่ กล้วยไข่หอมๆนะคะนี่หวานๆ ผลไม้รวมเราก็มีนะคะนี่ตะกร้าละห้าสิบคะแนนจ้า เอฟ ซี ท่านไหนจะสั่งให้เด็กๆก็ทักมาได้นะคะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อนุบาลช้างเสริมของเรานะคะ วันนี้วันเรียนพิเศษนะคะ
แม่โม่สิไปลามกองใด
ก็จะมองเห็นน้องๆช้างไม่เยอะนะคะ วันนี้เพราะว่า
ป้าจี๊ดสั่งผลไม้ให้
น้องๆช้างก็แบ่งกันไปทำงานที่ช้างใหญ่ด้วยนะคะ
เชือกละ สองตะกร้าเป็นสิบสี่ตะกร้าค่ะเพื่อนว่า
ยัง
ปะอีดปะอีด เชือกละสองตะกร้า
มาเจ็ดแล้วไง
จ้า
กล้วยเจ็ดผลไม้เจ็ดเอ้ย พูดผิดขอโทษ ผลไม้
เชือกละสองตะกร้าเจ็ดเชือกก็สิบสี่ เจ็ดสองสิบสี่
อืมเจ็ดสองสิบสี่
แม่เขียวเอากล้วยให้แม่โมเมสีวี
ป้าอีทป้าอีท
จ้าปะอีด กับของคุณลวงทิพย์กล้วยให้แม่โมเมสีวีจ้า
นับเลยป้าแม่สีนับเลยกล้วยซีวีให้แม่โม่น่ะ
นาทีนับไปกับ ไปกับตา โอ้จะได้ห่อนไปทางมัน
วันนี้เด็กๆมาทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเชือกแล้วนะคะ ยังเหลือพี่ปีเนาะ
จ้าพี่ปียังบ่ทันมา
น้องมิ่งก็กำลังเดินทางมานะคะ บ้านน้องมิ่งอยู่ไกลค่ะ ประประมาณร้อยโล
นี่ค่ะ
ไปและเด้อไปและเด้อบอก
นะคะน้องมิ่งเดินทางมาจากบ้านนะคะมาเข้าโรงเรียน
ค่ะไปแล้วนะคะนี่กล้วยแม่หมู
ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะคะ
เอาพ่อยายหมุนนะให้
ก็เลยช้ากว่าเพื่อนนะคะ
กินเนี่ย โอ้น้องมิ่งมาทางที่ค่ะนี่น้องมิ่งลัดมากค่ะนี่
วันนี้ชายเลิฟของเรานะคะเป็นนักเรียนดีเด่นนะคะ
เอาพ่อยายหมุนมาป้อนกล้วย เมโมเมโมมากินกล้วยแล้วลูกลูกลูก
โอ้แห้งเว้ย โค้งกับโค้งแห้ง ผู้กล้วยอุ้ยดินไม่ไม่ตายอยากได้แต่หญิง
นี่ค่ะกินแล้วนะคะหนึ่งหวีค่ะ ทั้งหมดสี่หวีนะคะแม่คุณรวมทิพย์นี่ค่ะหวีที่สองแล้วนะคะนี่ โอ้ยเหี่ยหมดแล้วลูก
กินไม่เคี้ยวเลย
ค่อยๆค่อยๆหวีที่สามแล้วนะคะนี่
หนูค่อยๆกินหน่อยลูก
โอ้ยกินเปล่าเถอะเนาะ สี่หวีที่สี่แล้วนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณดวงทิพย์ ขอบพระคุณมากๆค่ะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ หายจากโรคจากภัย รักษาสุขภาพด้วยเด้อจ้าเพราะว่าโควิดหมดแล้วลูกหมดเดี๋ยวเดี๋ยวกินผลไม้น้ำคุณไป ไปอีกก่อน
สั่งด้วย ช่องแม่พายจ้าจัดยังคะทุกคนจัดให้แล้ว
พยาหมุนไปจัดผลไม้มาของคุณไปอีก ตัวละสองตะกร้า คุณสั่งให้เจ็ดตัว ไปเจ็ดตัวแล้วก็ตัว ตะกร้าละสองตัว ตัวละสองตะกร้าว่าพีท
ใช่ค่ะเสียมิ่งบ้านไกล
ไม่เขียว
ระยะทางเดินทางมาประมาณร้อย
นี่ค่ะน้องมิ่งมาแล้วนะคะนี่
เจ็ดเชือกค่ะ เชือกนะคะกับคุณ
ไม่เขียวไม่รับนะคะนี่ เน็ตก็หลุดนะคะ
เชือกนะคะ
เดี๋ยวแม่เขียวก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านค่ะเดี๋ยวแม่เขียวก็ จะขอไปจัดผลไม้ให้นะคะคุณป้าอีทดูต่อที่ช่อง
แม่ที่ต้องการอยากให้
แม่วอนนะคะแม่เขียวก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ ก็อย่าลืมกดแชร์กด
นี่พอยังคะ
อามาแล้วจ้า
ไปแล้วไม่แต่ผลไม้
จากไลฟ์สดเลยนะคะ ป้าอีทโอนให้แล้วนะคะค่ะเดี๋ยวแม่เขียวจะไปจัดผลไม้นะคะ เดี๋ยวดูต่อที่ช่องแม่วอนเลยนะคะเดี๋ยวแม่เขียวไปจัดผลไม้ให้คุณป้าอีทก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า